อยากทราบเรื่องของการใช้น้ำมันเพื่อปรุงอาหาร อย่างเช่นน้ำมันมะพร้าว แล้วก็น้ำมันมะกอกค่ะ
ครับ
ว่า ควรจะเลือกใช้แบบไหน และตัวไหนที่ทำให้เกิดไขมันทรานส์มากที่สุดค่ะ
ครับ สำหรับน้ำมันที่ใช้ปรุงอาหารคำว่าปรุงอาหารเนี่ยมันมี2แบบ แบบแรกคือปรุงสดๆปรุงสดๆเช่นเราทำเป็นน้ำมันสลัด เนี่ยอันนี้ควรใช้น้ำมันไม่อิ่มตัว เช่นน้ำมันมะกอก หรือพวกน้ำมันถั่วน้ำมันงา ทำน้ำมันสลัด เพราะเวลาท่านกินน้ำมันพวกกลุ่มพวกนี้ที่ไม่อิ่มตัวเนี่ย ผลดีคือน้ำมันHDL มันจะสูง LDL มันจะต่ำแล้วก็ได้ความหลากหลาย แต่เมื่อไหร่ที่ท่านต้องเอาน้ำมันมาทำให้มันร้อน เช่นเอามาทอดเนี่ย ท่านควรเลือกใช้น้ำมันไม่อิ่มตัว น้ำมันไม่อิ่มตัวเนี่ยมันมีให้เลือก2แบบ แบบแรกคือมาจากสัตว์ ประเภทสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ยน้ำมันหมูเนี่ยเป็นน้ำมันไม่อิ่มตัว ข้อดีของน้ำมันอิ่ม โทษ น้ำมันหมูเนี่ย มันเป็นน้ำมันอิ่มตัว แต่ข้อดีของมันเนี่ยที่อิ่มตัวเนี่ยมันจะไม่เกิด trans fat เพราะมันไม่มีช่องว่างให้เติมไฮโดรเจน เพราะฉะนั้นท่านใช้น้ำมันหมูเนี่ยข้อดีคือไม่เกิด trans fat แต่ข้อเสียคือมันมาจากหมู แล้วมีไตรกลีเซอไรด์เยอะ อันนี้คนละประเด็นกับ trans fat แต่ถ้าเป็นน้ำมันมะพร้าวเนี่ย มันจะเป็นน้ำมันที่ อิ่มตัว 90% เลย โอกาสที่เกิด trans fat นี่ต่ำตอนนี้มันมะพร้าวที่จะปรุงอาหารมี2แบบ แบบแรกก็คือสกัดเย็น แบบที่2ก็คือเรื่องของสกัดร้อนแบบ cooking oil ถ้าจะปรุงอาหารเนี่ยแนะนำให้ใช้สกัดร้อน cooking oil เพราะ1เนี่ยราคาถูกกว่าครึ่งหนึ่ง2เนี่ยกลิ่นรสดีกว่า ประหยัดเงิน ก็ใช้ตัวเนี้ยทอด แต่ก็ไม่อยากให้กินอาหารทอดเป็นอาหารหลัก นานๆครั้งที่เรา จะแวะเวียนมากินมันบ้างเนี่ยก็ใช้น้ำมันมะพร้าวตอนนี้สรุปคือน้ำมะพร้าวที่ดีสุด ส่วนน้ำมันมะกอกเนี่ยนะฮะ ควรกินแบบเย็น แบบเย็นก็คือเอามาคลุกเอามาทำสลัด บางคนชอบ กินผัก ผัดเนี่ยแล้วมีน้ำมันติดด้วย ท่านก็ผัดผักให้สุกก่อน ผัดนี่อย่าใส่น้ำเยอะนะนี่ก็เรียกผักต้ม ใส่ผักลงไปใส่น้ำลงไปนิดนึงพอผักเริ่มสุกเนี่ยท่านก็ใส่น้ำมันมะกอกลงไปคลุกแล้วท่านก็เอาขึ้นเลย อย่ารอให้น้ำมันมันเดือด น้ำมันมะกอกก็ยังคงเป็นน้ำมันเป็นโอเมก้า 9 อยู่ เป็นน้ำมันไม่อิ่มตัวอยู่ ยังคงให้สิ่งที่ดีต่อไขมันในเลือด HDL ท่านจะสูง LDL ท่านจะต่ำ แต่ถ้าท่านปล่อยให้น้ำมันมะกอกมันเดือดโดยการเอาไปทอดเนี่ย น้ำมันมะกอกมันจะถูกเติมไฮโดรเจน